ผมเป็นคนขี้เล่น
อ่า
ทะลึ่งบ้างเล็กน้อยแล้วผมแต่ผมเป็นคนที่พูดจาตรงๆอ่ะแล้วเวลาพูดผมจะชอบมองตาแล้วคนไทยจะคิดว่าเฮ้ยโอ้โหพูดอย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บเอ้ยคิดไรเปล่าเนี่ยโดนประจำครับพี่จริงๆคิดครับ
จ้ะ อืม อ่าอ่าอ่า เอา
ไม่คิดครับจริงๆไม่คิดครับ
ได้ข่าวว่าคุณก็ไม่ได้แค่มองหน้ามองตาเฉยๆเนี่ยเพราะเห็นบอกว่าสิ่งที่จะทำให้เพลย์บอยสะดุดได้เนี่ยคุณมองส่วนไหนผู้หญิงคะ
นมครับหน้าอกครับ
ขอบคุณค่ะ
หน้าอกครับ
แม้เซ็นเซอร์แทบไม่ทันทีเดียว ทำไมล่ะมันมีอะไรเหรอมันไม่เหมือนกับที่เรามีเหรอหรือยังไง
ผมรู้ว่าคนทางบ้านดูอยู่เนี่ยต้องบอกโอ้ยนี่มันทะลึ่งอย่างนี้ทำไมจริงๆแล้วจะบอกว่าผู้ชายทุกคน
หันไปถามสามีคุณสิคะว่ามองอะไร
ไม่ผู้ชายทุกคนทุกผู้ชายทุกคนคิดเหมือนผมแหละแต่เขาไม่พูด
อ่ะเถอะ
ต้องสร้างพระซึ่งจริงๆแล้วอ่ะลับหลังคุณอ่ะเขาจะเจอก็จะเจออย่างนี้เวอร์ชันเหมือนกันอย่างนี้แหละเพียงแต่ว่าคุณไม่รู้นั่นเองแต่ว่าแต่บางทีแล้วผมโดนประจำเลยพี่ว่าอุ้ยทำไมเป็นคนนี้ทำไมเป็นคนทำไมเขาทะลึ่งอย่างนี้เป็นคนที่อย่างนี้
อืม
ผมแค่เป็นเป็นกระบอกเสียงของของของเสียงที่หลบหลบอยู่ในหลืบข้างหลังอ่ะแต่จริงๆแล้วผู้ชายเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แหละครับ
ผู้ชาย อ๋ อ อืมนะคะตอนนี้ผู้ชายแถวบ้านก็จะบอกเฮ้ยไม่จริงหรอกผู้ชายไม่เหมือนกันทุกคนแต่ความจริงคนคนนั้นก็เหมือนคนคนนี้แหละค่ะ
นั่นแน่ นั่นแน่ เหมือนคนนี้แหละครับลองลองให้คุยกันสี่ห้าคนผู้ชายสิผู้หญิงเดินผ่านมาสิมองอะไรก่อน
<laughs> อ่า น่ะเพราะอะไรเอออันนี้อันนี้ไม่ได้ถามเพื่อแบบหน้าต่อไปนะคือผู้หญิงก็จะได้รู้ว่าทำไมอ่ะทำไมผู้ชายจะต้องมองหน้าอกผู้หญิงก่อนอย่างอื่น เพราะ
เป็นส่วนที่ยาวที่สุดในร่างกายไม่ใช่
เฮ้ย
ผมเคยศึกษามาไปอ่านมาพี่อยาก
เฮ้ยเหรอ
อยากรู้เหมือนเพราะเวลาพูดในรายการอย่างเงี้ย
เออเออ
ปรากฏว่า นักจิตวิทยาท่านหนึ่งเขาบอกว่าเพราะว่าเกิดมาคนเราเกิดมาตั้งแต่เป็นเบบีเนี่ยต้องกินนมแม่คือมันจะอยู่บอกว่าเป็นเป็นเหมือนกับจอยักษ์
อืม เออเออ อืม
ไอแม็กซ์ เลยนะ
เออ
มันเริ่มเลยไม่ต้องใส่แว่นมันเริ่มเลยมันอยู่ข้างหน้าเราอย่างเงี้ยตั้งแต่
สามมิติเลยแหละ
ใช่สามมิติแป้งอยู่ข้างหน้าเราอย่างเงี้ยแล้วเป็นสิ่งที่อบอุ่นมากที่สุดแล้วก็นอนมอง ตลอดตั้งแต่เด็กอ่ะมันก็เลยฝังใจ
อ๋อ อ๋ออย่างนั้น
ทำไมนี่อันนี้คืออ่านมานะ
แล้วเราก็เลยพยายามไขว่คว้าให้มันเห็นสามมิติแบบจอบึ๊บบึ๊บบึ๊บอีก ตลอดเวลาเอาแล้วนะคะนี่ก็ไม่รู้ว่าไปอ่านจากตำราไหนเชื่อถือได้ไงได้หรือเปล่าแต่ก็เขาก็ไปอ่านเข้ามานะทำกันบ้าน
อ่า แล้วแต่ใช้วิจารณญาณกันแล้วกัน